ต้นเห็นด้วยประธานสภาต้องเป็นของพรรคอันดับหนึ่งแนะทีมเจรจาสองพรรคเร่งหาข้อยุติ หวั่นฟรีโหวตทำรัฐบาลเดิมแทรกชี้หากพอทก้าวไกลแตกชัยชนะประชาชนจะลับหาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรควรเป็นของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลว่าสื่อมวลชนถามมาทุกทิศทางขอตอบตรงนี้เรื่องประธานสภาผมเห็นด้วยกับหลักการของทีมเจรจาพรรคเพื่อไทยคือประธานเป็นของพรรคอันดับหนึ่งหลักคิดคือคะแนนน้อยกว่าแต่ใจไม่ได้เล็กกว่าแพ้ให้คมแล้วสร้างชัยชนะขึ้นใหม่แต่จะให้วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยหรือพี่น้องในพรรคที่เห็นต่างผมไม่ทำเพราะเราเพิ่งผ่านศึกสำคัญบาดเจ็บมาด้วยกันและผมเป็นคนหนึ่งในทัพใหญ่ ย่อมต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป้าหมายใหญ่อยู่ที่การตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยและจะตั้งได้สองพรรคหลักต้องจับมือกันจะด้วยเหตุใดก็ตามมาหากนำมาสู่การแตกหักแยกทางถือว่าผิด ซึ่งประชาชนจะตัดสินในที่สุดคณะเจรจาสองพรรคต้องหาข้อยุติกันให้ได้ก่อนวันเลือกประธานสภาถ้าฟรีโหวตฝ่ายรัฐบาลเดิมจะแทรกเข้ามาแต่ละก้าวเต็มไปด้วยกับดักฝ่ายประชาธิปไตยชนะเลือกตั้งถล่มทลายแต่ถ้าแพ้ทางการเมืองโดยเพื่อไทยก้าวไกลไม่ได้ตั้งรัฐบาลหรือสองพรรคแตกกันชัยชนะของประชาชนจะลับหายผมคงขัดตาขัดใจเพื่อนมิตรหลายคนในเรื่องนี้แต่ด้วยความปรารถนาดีเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันรุ่งเรืองทุกครั้งพรรคมีเรื่องผมก็ไม่เคยถอยหนีเพื่อไทยอาจได้หรือไม่ได้เก้าอี้ตัวใดแต่ต้องไม่สูญเสียเก้าอี้ในหัวใจประชาชน